ปลากระสูบใหญ่เป็นฝูงเลยพี่น้องนู่นว้าว ปลาสูบอะไรวะสีสีทองทองกันวะ ปลาชะโดมันยังไงไม่รู้พี่น้องเอ้ยทีนี้ใหญ่ อุ้ยเข้าสู่อุ้ยแต่ยิงเข้าไปเต็มเนี้ย ไปยังวะโอ้ปนี้ไงปนี้ไงนะเดี๋ยวจะไปมึง นี่เลย ตัวแรกผ่านตรงนี้ตัวไก่เคียงครับตัวแรก โอ้ยรถยางหัวพี่น้องเอ้ยบาทที่นี่งานเขาครับ ครับก็สวัสดีเด้อนะครับผมสวัสดี FC ทุกท่านและก็ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของอยู่กินอินดี้น้ำเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็พาออกมายิงปลาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นเวลาเกือบ10 โมงแล้วเด้อพี่น้อง10 โมงยังมืดครึ้มอยู่เลยนะครับผมวันนี้เป็นนู่นดวงอาทิตย์นะครับอยู่บนนู้นละ ทีนี้ผมก็พามาเลาะใกล้บ้านเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ก็เป็นคลองนี้นะครับ จะเป็นคลอง ที่เชื่อมออกมาจากแยกออกมาจากคลองบางขวัญเด้อ ถ้าไปฝั่งนี้จะไปชนคลองบางขวัญนะครับ ไปทางนี้จะไปชน บ่อ200 ไร่บางน้ำเปรี้ยวเนาะนะครับผมทีนี้ผมก็จะพาเลาะยิงอย่างนี้แหละ ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าปลานิลจะเข้าหลอดเล็กนะครับ ชะโดก็เข้าเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าส่วนมากจะเป็นปลานิลเนาะ ฝากมาลุ้นมาเป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับวันนี้เนาะนะครับ ว่าผมจะหมานไหมมาในชุดของแก๊งยิงปลาทั่วไทยนะครับ ผมเป็นครั้งแรกที่ใส่ออกหมายเนาะนะครับมาลุ้นว่า เสื้อแก๊งยิงปลาทั่วไทย วันนี้จะหมานไหมไปกันครับพี่น้อง สำหรับท่านไหนที่กดติดตามก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามไว้ครับ ไปมันหมานครับผมหมานไหมวันนี้ ออกสายและออกคนเดียวด้วยครับ <laughs> โอ้ตรงนี้เลยครับ <laughs> เจียมแดงครึ่งเลย แก้มแดงครึ่งเลย <laughs> ตรงนี้เลยตรงนี้เลยโอ้ โหเลือกไปแก้มแดงครึ่งกู โอ้เตรียมแรกมือนี่ ลุย ลุยลุยอันนี้ เตรียมแรกเด้อครับนี่ <laughs> เตรียมแรกของวันนี้มานี่มานี่มานี่ โอ้ แก้มแดงแป๊ด ยาฮู นี่ครับแต้มแรก สวยๆพี่น้อง นะครับโอ้งามๆเลย แก้ว แนวใดเนาะบานพี่น้องเลย จวดไปบาทเดียวเสียปัดเลยบาน <laughs> อ๋อครับเปลี่ยนไหมเงือดไหล ปลากระสูบพี่น้องปลากระสูบสองตัวสองตัวสองตัวตกไง อุ้ยสามสามสามบักไงเลย มันก็มายุงสิ บนบังบังได้ยิงมั้งเนาะ โอ้ย บ่ได้ยิงจ้อย อุ้ยอุ้ยปลาอะไรนั่นน่ะ ปลากระสูบใหญ่เป็นฝูงเลยพี่น้องนู่น ว้าว ปลาสูบอะไรวะสีทองทองกันวะ อ๋อ ปลากระสูบยังมาอยู่นี่ เอาแล้วปลาอะไรสีทองอ่ะ ว้าพี่น้องเห็นอะไรไหม ว้าเป็นฝูงเลย โอ้ปลากระสูบใหญ่ ว้าเป็นตัวใหญ่ครับนั่น ปลาก็มายุงสิวะ ปลาก็มายุงสิบนป่านสินกบ่ครับ พูดนะเพีย คือยังป่านสินกนี่ เงี้ยวะ พูดนะร้อยเต็มเลย ยิงกระสูบเฮกันครับ ยิงปลากระสูบเฮกันครับ สูบเฮเลย ปลากระสูบเนี่ย โอ้ โอ้ยตกไงโตบักไง ปลากระสูบไงครับ โอ้ก็ไม่ยุงสิวะ โอ้ ปลาเป็นลูกเลยวะ เนี่ยปลาวะ บักหลายอ่ะก็ไม่ยุงสิวะปลาไหม ก็ยังปลามันสินกเลย หมายความว่าจังได เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นฝูงปลากระสูบแล้ว นู่นนู่นอยู่นู่นพี่น้อง มันไม่ยังไม่มาเดี๋ยวนั่งเฝ้ามันก่อน นั่งดูมันก่อนปลาชะโดมันยังไงไม่รู้พี่น้องเอ้ยทีนี้เอ้ยเฝ้าปลากระสูบอยู่เมื่อกี้ครับ ปลาชะโดมาผมมาอยู่ทำไมปลากระสูบผมมันตกใจแปลกๆดิ้นพึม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 โอ้ปลาชะโดมาครับนู่นปลากระสูบผมไปแล้ว โอ้ปลากระสูบผมหายไปแล้ว โอ้ตายแล้วตกใจเลยทีนี้ โอ้หมาแล้วผมลืมเปิดกล้องเลย เปิดกล้องไม่ทันเลยครับมาไงไม่รู้ <laughs> โอ้มาโอ้ยเขียวปื้อมาเลย โอ้ใหญ่ โอ้เข้าสู่โอ้แต่ยิงเข้าไปเต็มเนี้ยโอ้ตาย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 ยิงไม่ทะลุยิงไม่ทะลุครับนั่น โอ้ตายแล้วตายแล้ว โอ้ยเหมือนกำลังจะจับคู่เด้อไม่กล้ายกได้ยกหลุดได้พี่น้องนี่ ไม่ได้ครับไม่ได้ โอ้ยปลากระสูบผมไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวไปหาไอ้กระบอกมาซ้ำก่อนไปหากระบอกมาซ้ำก่อนยิงไม่ทะลุครับอยากซ้ำครับ เออ กลัวหลุดกลัวหลุด กลัวหลุดต้องซ้ำ กลัวหลุดครับ <laughs> ซ้ำเอา โอ้ ทุลักทุเลแท้พี่น้องเอ้ยอยู่คนเดียว <laughs> เดี๋ยวปืนวางไว้ก่อน ปึ๊บก็บอกไว้โอ้ทุลักทุเลดิ เอานะครับผมโอ้ย พี่น้องครับ บางแห้งดอกประมาณ3นิดๆนะครับผม โอ้เขาสวยเลยผมก็นึกว่าปทะลุครับ โอ้ที่แรกผมเผาฝูงปลากระสูบอยู่เนาะครับนี่ปลาสูบปลามีตัวใหญ่พี่น้องนี่ครับ ปลากระสูบมีตัวใหญ่ครับ ที่นี่ผมเผาปลากระสูบอยู่ผมเห็นตัวมันไอ้ มีตัวสมๆน้ำผมมันไม่แน่ใจว่าปลาไหนหรือปลาหยังเนาะครับเป็นฝูงปลากระสูบนะครับคือจังได้คลิปแหละ โคตรหลายฝูงบักไงเลยครับ วัง20นี่แหละวัง20ตัวนี่แหละผมมาปลากระสูบตัวนั้น วันนี้ผมยิงได้ตัวนึงนะครับนี่ โอ้ตัวนึงนี่ลาบอิ่มเลยนะครับตัวใหญ่แห้งครับน่าจะ เครื่องโลนะผมมาปลากระสูบตัวเนี้ยน่าจะเลยเครื่องโลครับแปะโลพุ่นละ ใหญ่แห้งครับนี่ ในกมือผมอีกอะใหญ่แห้งดิ เป่าอยู่บัดเพื่อนนี่มากครับเขียวปื้อมาใต้น้ำผมก็ใส่เลย <laughs> ผมก็นึกว่าบ่ถึงยิงอยู่เลยครับ แต่ผมไม่ได้เฝ้าไว้ ไม่ได้เฝ้ายิงครับยานมันยิงผมก็เลยเฝ้ายิงก่อนนะครับค่อยเปิดคลิปเนาะโอ้ไปเห็นช็อตยิงคือได้แห้งครับแต่ว่ามันกับบ่เห็นคือเก่ามันอยู่เลึกเนาะ โอ้หมาเนี่ยแล้วพี่น้อง3เต็มแล้วห้องไปเรื่อยๆครับ ไปยังวะโอ้ปะนี้ไงปะนี้ไงนะเดี๋ยวไปมึง ปะนี้ไงปะนี้ไงเมื่อมันคือสีนอกว่ะมันลอยมามัวๆเลยเดี๋ยวนะดูครับปลานี่ไหนไหมมันลอยมาเหมือนมันจะน็อกเลยนั่น น่าตัวเบลอเลยเห็นไหมชัดเจนเลยครับนั่น ชัดเจนเลยโอ้ตัวเบลอเลยเอาปลาอะไรมันเหมือนมันลอยมันนอกน้ำเหมือนมันนอกอ่ะ ผมว่าปลากระสูบมันแปลกๆปลานี้ตัวบักใหญ่เลย นี่ครับ พี่น้องปลานี้ตัวใหญ่เลยครับนี่ อ๋อตัวเอียงวะผมว่าปลายังมันลอยมาแปลกๆเนี่ย เดี๋ยวนี่ครับ โอ้เป็นโลนะครับ นี่พี่น้องนี่เบิ้งครับเอ้ยผมว่าปลาสินกเลยนี่นี่โอ้บักใหญ่เลยโอ้ยหมานครับพี่น้องบานจริงนี่เอามันก็ลอยมั่งชีป่าแปลก ผมว่ามันสีนกได้ป่าคล้องนี่ โอเคนะครับผมไปต่อ พี่น้องคุณ ปลากระสูบ มันนี่ยมนเข้าไป ยมนเข้าไปมันนี่ มา มันนี่ <laughs> ปลากระสูบตัวที่สองครับ ปึ๊บ สูบตัวที่สอง โอ้ปลากระสูบมันก็ตั้มทาก็สีหนอกที่ได้ปลาของนี่ ผมเท่าที่ผมสังเกตอยู่นี่ เนี่ย เตรียมที่สองสวยๆโอ้บ่ใหญ่สุดตัวแรกว่ะตัวใหญ่ใหญ่แห้งกว่า ผมเห็นจากตัวปลาหลายตัวปลากระสูบอยู่เนี่ย หลายแง่ของปลากระสูบ ปลาเงียบๆมันไปหน่อยมั้ง กำลังมาครับนั่น ตัวใหญ่เลย ตัวบักใหญ่เลยตัวบักใหญ่เลยครับ ปลาเงียบๆมานี่ มันนี้ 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 โอ้ตัวที่สามแล้วครับ โอ้ปลากระสูบตัวที่สามอ่ะ <laughs> มันเห็ดก็ยังมันทับส่งคือยังป่าสีนอกนี้ได้ครับนี่ ความรู้สึกของผมเนี่ย มันแบบ ลอยแปลกๆลอยคือยังสีนก คือยังน้ำกำลังสีเสีย โอ้ตัวใหญ่เลยตัวนี้ก็ใหญ่เติบไหม ถือปลาโดไล่มากเลยพวกเพิ่น โอ้ตัวนี้ใหญ่เฮ้ย <laughs> ตัวใหญ่ครับตัวนี้เนี่ย ใกล้เคียงกับตัวแรกแต่ว่ากับบ่ซ้ำตัวแรกตัวแรกใหญ่กว่า โอ้สวย ปลากระสูบสวยๆ แก้ว ตัวที่3นี่ปลากระสูบเอ้านะครับนี่ ตัวที่4ของต้นนี้เนาะ ตัวที่3เนาะปลากระสูบ ขึ้นมาขึ้นมาพี่น้อง ขึ้นไปต้นไม้ครับ ขึ้นไปเรื่อยๆ โอเค โอ้ยรถยางหัวพี่น้องเอ้ยบาทที่นี่งานเข่าครับ โอ้รถผมยางแปรและแบบอยู่บาทที่นี่ แม่มันหนักป่าบ่วะ <laughs> โอ้ยงานเข่าครับ โอ้ยางหัวพี่น้องเอ้ยเฮาเดี๋ยว อดสายิ่งอยู่นี่จะข้าวก่อนนะครับจักประมาณจัก อย่าเกินบ่าย 3นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเฮาย่านร้านซ่อมปิดเนาะเธอมีร้านซ่อมเท่านี้นะครับ โอ้ยตายแล้วมัน หมานหรือมันบ่หมานเนาะบาทที่นี่ <laughs> ไปครับ ยิงปลาซะก่อนเฮาเดี๋ยวจังไปหาหมูแปะปลายาง อ่ะนะครับผมเดี๋ยวเราเปลี่ยนยางกันก่อนเนาะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนยางเสร็จเดี๋ยวค่อยไปลุยต่อ <laughs> โอ้ตายแล้ว หนักปลายังไงไม่รู้ ยางรั่วเลย เอานะครับนวิทย์มาหาแล้วครับนี่นะครับนวิทย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่หมานเห็นเราหมานนะครับก็เลยอยากมาดูว่าหมายเป็นไงนี่แหละครับตรงนี้แหละโอ้เรียบร้อยครับผม สำหรับวันนี้เนาะ ฝนมามืดเลยครับผม เนาะ สรุปแล้วพอเปลี่ยนยางรถเสร็จ ไม่ได้ยิงเลยพี่น้องนี่ครับพอเข้ามาปุ๊บฝนก็มืดมาเลยครับ เดี๋ยวเปลี่ยนแผนกันดีกว่าครับไปหาที่หลบก่อนโอ้ตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงแล้วเด้อพี่น้อง โอ้โหเปลี่ยนยางรถเสร็จก็คือจบเลยครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูปลาที่บ้าน อาจจะปิดคลิปกันอยู่กลางทุ่งนาเลยก็ได้เด้อครับ ปิดคลิปในศาลาเลยครับ ดูแล้วน่าจะไม่รอดแล้วครับนี่ กำลังตกเลย เราไปเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวเปียกครับผมไป โอ้เสียดาย เสียดายหมายนี้ครับ เราได้อยู่ต้นนี้ เกือบทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยแต่ว่าปลาไอตัวทองทองเนี่ยผมไม่ได้ยิงเด้อมันเป็นปลาไหนหรือปลาอะไร ผมไม่แน่ใจ แต่ผมถามนะตรงนี้เขาบอกว่าปลาไหนนะครับ มันอยู่ในฝูงปลากระสูบเนาะแต่มันเป็นตัวสีทองนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าปลาอะไร ผมที่แรกว่าผมว่าจะยิงเขานั่นแหละแต่ผมก็เลยตัดสินใจยิงตัว ที่ว่ายมาใกล้สุดเนาะปลากระสูบใหญ่เนาะ โอเคครับไปโอ้ไม่ทันแล้วครับ ลงเม็ดใหญ่แล้วเรียบร้อย <laughs> โอ้ยแต่ละวัน แต่ละวัน <laughs> เอา เร็ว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  โอ้บ่ได้ยิงจอยพี่น้องเอ้ยนาวิทว่าขึ้นไปปุ๊บกับพ่อปั๊บก็ได้ยิงพร้อมเนาะ กับมอตะกับนะของแท้เด้ครับของมอตะกับครับแนวจากได้พอที่นี่ฝนตกโอ้เม็ดไงครับ ก้อนบักไงบักแน่แต่ว่ามัน บ่ใหญ่บ่ยาวแต่ว่ามันใหญ่อยู่ มันก้อนยาวแต่มันบ่ใหญ่บ่ผิดว่าเลย ที่นี่ ผมก็เลยพานาวิทออกมาก่อนนะครับผม ไม้นี่อยู่หลังไอ้ นี่เด้อครับนี่ โครงการนี่ครับโครงการสมบูรณ์มันอยู่หลังเลยนะครับเพราะมันจะเป็นคลองออกมาเลยนะครับที่นี่เพิ่นตันคลองทางพุ่นนาวิทเห็นบ่เพิ่นตันคลองทางพุ่นบัดนี้มันเลยบ่ไหลเพราะมันบ่ไหลแล้วป่ามันเลยส่งคือจังมันสินอกปที่นี่ผมก็เลยเอิ้นนาวิทมานาวิทก็มาฝนก็ตกเอ้าบ่ได้ยินก่อน <laughs> อ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยว สรุปผลงานกันอยู่หมู่นี้เลยกันแล้วกันนะครับผม ผลงานวันนี้เด้อนะครับผมนี่ ขวามือเป็นของผมเนาะนะครับส่วนซ้ายมือเป็นของนวิทนะนี่นวิทของนวิทครับโอ้ยทีเด็ดเลยครับของนวิท ปลามันสดมากเลยพี่น้องนี่ก็คือดูสังเกตตาครับมันกระพริบตาปิบๆ <laughs> สดมากครับ โอ้ปลาได้ปลาสวยมากครับนวิทยิงเอาอยู่ประตูน้ำอะไรนะนวิทนี่
ประตูน้ำหัวไทรครับ
นวิทยิงอยู่ประตูน้ำหมดครับเพื่อจะไม่ได้เสียเวลาเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ ปิดผลกับผลกับเศร้าแล้วล่ะแต่ว่าแห่งถือโอกาสปิดคลิปเลยก็แล้วกันนะครับผมเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะสำหรับฝั่งนี้จะเป็นของผมเนาะจะเป็นปลากระสูบ3ตัวอันนี้มัน2ตัวแหละครับปลาชะโดตัวนึงเนาะนะครับชอบปลากระสูบนี่ส้มก็สีนอกเด้อพี่น้องมันนอกน้ำเมื่อใดดอกมันมาเป็นฝูงเลยนะครับหลายเลยล่ะบัดนี้ผมกำลังสิยิงบัดที่นี่ผลก็มาก่อนนะครับบัดที่นี่ ก็เลยบ่ได้ยิงจ่อยพอได้ปลากระสูบตัวสุดท้ายลงมาไปเห็นยางรถหัวโอ้โหพี่น้องเอ้ยผมก็เลยถือโอกาสว่าปลาก่อนนะครับเพราะปลาแล้วก็ เข้าไปอีกฝนตกจ่อยนะครับเพราะดีนาวิทมากกับฝนตกพอดีก็ได้เข้ามาลบฝนกันปิดคลิปเลยนะครับส่วนฝั่งนี้เป็นของนาวิทเด้อพี่น้องโอ้ย ปลางามแห้งครับแต่ว่ามันโตไปใหญ่แต่ว่างามเนาะนาวิทเนาะปลางามสวย เป็นพวกปลากระบอกปลาขาวปลาขาวบ้านเฮาน่ะแล้วปลาตะเพียนปลาตะกับมุ้งตัวโตงามคือสิไข่โอ้ปีกปลาทาเลยครับผมกาท่านอยากเห็นว่านาวิทยิงจังไดหรือว่านาวิทได้อยู่ไส ก็ฝากกดติดตามนาวิทนำเด้อพี่น้องเด้อสำหรับนาวิทนะครับเนาะนะครับผมฝากนาวิทครับผมเห็น บางเที่ยก็อยากรู้ว่านาวิทไปยิงอยู่ไสอยู่ไสจังซี่นะอยากไปยิงนำก็ เข้าไปติดตามนาวิทได้นะครับเพราะว่า ท่านอยากรู้มงรู้หมายว่านาวิทไปยิงทางไหนเนาะนะครับผมสำหรับของผมกับนาวิท มื้อนี้กับพากับมายิงอยู่นี่เด้อสุดท้ายแล้วก็อยู่หลังไอ้ นี่แหละครับ หลังโครงการส่วนพระองค์นี่แหละครับซึ่งหลังมีคลองอยู่เนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากติดตามคือเก่านะครับผมมีอย่างมากมายเด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวขากลับไปนี่เดี๋ยวก็จะไปแวะคือเก่าละแต่ว่าสำหรับมื้อนี้ผมก็ได้ขอลาไปก่อนขอบคุณสวัสดีครับ พอกันที่หน้าฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้องหมานพี่เราสุดจวดเนาะไป
เอาครบ30,000คนครับ
แจ๋วจัดไป แกงป่านะครับที่นี่ปลาโดใหญ่ตัวนี้ผมบอกเนาะ ผมบ่อยากนะครับ <laughs> ที่นี่
ปลาใหญ่บ่อยากอยากปลาน้อย
บ่อยากไปหน่อยแล้วอันนี้นะวิทย์นะเดี๋ยวผมแหลกนะวิทย์นะผมแหลกนะวิทย์ผมจะเอาปลาซอยนะวิทย์ครับผมอยากกินปลาหน่อยมันคือสีไข่ไหมปิ่งที่เสียบเนาะเอา
ไข่เต็มท้อง
นี่เทไข่ไปเลย ไข่มันน่ะ ไปแยกย้ายนะวิทย์นะวิทย์ครับสวัสดีครับครับนาวิทย์กลับแล้วเด้อนาวิทย์จะไปทางนี้ครับผมจะตรงไปทางนี้เนาะ คนละทางกันเนาะ ไป กับข้าววันนี้ครับผม ปิ้งปลาขาวไข่แซ่บๆครับ กับตำถั่ว นี่ คักๆแซ่บๆเหมือนกันครับผม โอ้สุดยอด